สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่อง ตัดเหล็กยี่ห้อ masaki ซื้อมาในราคา พันห้าร้อย บาทจาก Shopee สวยงาม เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันดูเลยครับ อะไรประมาณนี้ ก็ มาดูรอยตัด ก็ใช้ได้ เครื่องมาแรงดีคมด้วย ถือว่าผ่านครับ ยี่ห้อ masaki